ดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาบุกละหานทรายนี่เพื่อนๆดูข้างบนเลยครับ
ครับ
ที่ฝึกโรยตัวใช่ไหมครับ ที่ใช้ในการอบรมโรยตัวนะครับสำหรับ safety ดูแลความปลอดภัยสำหรับการป้องกันตัวเองในที่สูงนะครับและทำงานในที่สูงนะครับ วันนี้มาเจอกับนายช่างสุเทพคนเดิมคนหล่อของเรานะครับท่านมาสร้าง ศูนย์ที่จะใช้ในการอบรมใช่ไหมครับผู้ที่มีความรู้ความสนใจนะครับเรื่องการโรยตัวเรื่องการทำงานในที่สูงนะครับและท่านก็ยังเป็น professional ด้านที่อับอากาศด้วยนะครับ วันนี้มาดูสิครับท่านสร้างอะไรไว้ให้พวกเราชาวบุรีรัมย์กัน นี่คือสถานที่เรียนรู้ การโรยตัวใช่ไหมครับ
การโรยตัวขึ้นทำงานบนที่สูง
ทำงานบนที่สูงครับ
ด้วยการมีอุปกรณ์ backup
อุปกรณ์ backup โอ้นี่ใช่ไหมอุปกรณ์ backup
ครับ
อุปกรณ์ backup เยอะแยะเลยนี่รับได้สักกี่คนครับนี่
ก็60 คนได้
60 คนได้นะครับแนะนำอุปกรณ์หน่อยไหมครับเผื่อพี่น้องสนใจจะมาอบรมฝึกอบรม
สำหรับอุปกรณ์ที่เรามีก็ มีอุปกรณ์เป็นเขาเรียกครับ Full Body Harness
Full Body Harness
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าชุดแบบนี้เขาเรียกว่าชุดกู้ภัย
ฮะ
มันจะมี D-link
D-Link
D-link หลัง
อ๋อรูปตัวดี
D-link ข้าง2 ตัว
ข้าง
หน้าอก2ตัว 1 2 3 4 5อันนี้เป็น
อ๋อถ้าเป็นอุปกรณ์กู้ภัยนี่ถ้าพี่น้องกู้ภัยจะมาฝึกอบรมนี่ได้เลยสิครับ
ได้ครับ
อ๋อรับไหมครับรับไหม
รับครับ
รับอบรมติดต่อได้ที่ไหนยังไงนะครับเนี่ย
ติดต่อที่ ถ้าติดตามก็ Facebook ก็เทพนางรอง
เทพนางรองนะครับเบอร์โทรมีไหมครับ
096
096
709
709
1055
1055 ทางนู้นล่ะครับเป็นอุปกรณ์เยอะแยะเลยคืออะไรครับ
อุปกรณ์พวกนี้เป็นอุปกรณ์ 7 D-link
7D Link
7 D-link 1 D-link 2 D-link 3 D-link
อ๋อ ตัว เบรกตัวดี4
5 D-link 6 D-link 7 D-link
เนี่ย6 7อยู่ฝั่งนี้
7 D-link พวกนี้ใช้ทำ
โอเคครับ
ชุดนี้สำหรับกู้ภัยไม่ได้เพราะว่าอุปกรณ์นี้ ผลิตจากจีน
อ๋อ
นี่ของจีน
เขาใช้ทำอะไรก่อนพวกนี้
พวกนี้ก็
ทำงานที่สูงนี้แหละ
เกาะเกี่ยวขึ้นทำงานบนที่สูงถ้าขึ้นถึงเสาสัญญาณก็ใช้อุปกรณ์ข้างๆตรงนี้ล็อกเสา แล้วก็จะมีสายคล้องล็อกเสาไว้
อันนี้ผลิตจากที่ไหนครับตัวนี้
พวกนี้ผลิต ส่วนใหญ่พวกนี้จะผลิต จาก พวกสิงคโปร์เพราะ
สิงคโปร์
งานที่เราสอนทั้งหมดเลย เราจะสอนมาตรฐานของ อุตสาหกรรม
อ๋อทำงานในที่สูง
ก็คือมีมาตรฐานก็คืออุปกรณ์ทุกชนิดเนี่ยจะต้องมีมาตรฐาน EN
อืม
EN หมายถึงว่า เทียบเท่ามาตรฐานกับ ยุโรป
อ๋อ
หมวกพวกนี้ก็เหมือนกันเป็นหมวกที่มีมาตรฐาน
ใบกี่บาทแล้วครับเนี่ย
การกระแทก ใบ600กว่าบาท
อ๋อ อุปกรณ์พร้อมครับฝั่งนี้คือ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อเป็นเหมือนดี7 D-Link ตัวนี้ใช่ไหมครับ
7 D-Link แล้วก็มี3 D-Link
อืมอ๋อมี3 D-Link 3 D-Link นี่ยังไงครับ
ตอนนี้ไอ้3 D-Link ก็หมายถึงว่าพวกที่เขาเรียกว่า เอาเวลาขึ้นเสา พวกเนี้ย
ขึ้นเสาสัญญาณเหมือนกัน
ขึ้นเสาสัญญาณถ้าเกิดว่า ขึ้นเสาปุ๊บเนี่ย ไอ้สอง D-Link ตัวเนี้ยไอ้ตัวข้างๆเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นตัวสำหรับ
เกี่ยว
ล็อกเสา
ล็อกเสา
แล้วก็ยืนทำงานเขาเรียกว่าposition
อ๋อ
ก็คือ work position ก็คือหมายถึงว่า ยืนในตำแหน่งที่ปล่อยมือทำงานได้
อ๋อหมายถึงว่าต้องใส่ตัวนั้นแล้วก็ใส่ตัวนี้เพิ่มอีก
เมื่อใส่ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวอยู่เลย
กลุ่มนี้กลุ่มนี้5 D-Link 7 D-Link 3 D-Link ปล่อยมือทำงานได้
อ๋อ
นี่เป็นเรื่องเขาเรียกว่าอุปกรณ์
มีอุปกรณ์ล็อกเยอะแยะเลยครับนี่
การขึ้นทำงานที่สูงครับ
โรยตัวเนี่ยนะ
ถ้ากลุ่มอย่างนี้ชุดสีเขียวเนี่ยเป็น อุปกรณ์1 D-Link 1 D-Link หมายถึงว่าเฉพาะคนทำงานจะช่วยเหลือใครไม่ได้เลย
อืม
ขึ้นไปทำงานบนหลังคาก็ของตัว
อืม ทาทรงทาสี
อย่างนี้ได้
อืม
เพราะว่ายับยั้งการตก
อ๋อ
อุปกรณ์พวกนี้เป็น ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า carabiner เป็นอุปกรณ์
คาราบิเนอร์
ใช้ในการเชื่อมต่อ กับไอ้ พวก D-Link ทั้งหมดที่เราจะต้องคล้องตัวเอง
อืม
หรือสายอะไรก็แล้วแต่ที่เราเอาสายไปใช้พวกเนี้ยจะต้องเอาตัวนี้เป็นตัวต่อเขาเรียกว่า carabiner
อืม
ของการเชื่อมต่อถ้าเป็นอุปกรณ์พวกนี้ก็ ป้องกันการตก
อืม
ในแนวดิ่ง
มันจะล็อกให้เหรอครับ
มันก็จะขึ้นเราขึ้นก็ขึ้นตามเชือก
อ่าฮะ
ถ้าตกปั๊บ ตัวนี้จะล็อกเชือกรอค้างอยู่ข้างบน
อ่า
นี่เขาเรียกว่า ไอ้พวกนี้
เหมือนเข็มขัดนิรภัยในรถนะมันล็อกเวลาแรงกระแทก็อ่า
ใช่ ล อกเชือก
ครับ
ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า belay ก็คือทำ ถ้าเราทำจุดยึดเนี่ย
อือฮึ
หารไปตัวนี้ก็ดึงไป1 2 3 4 5ก็ดึง5 เส้น
เป็นจุดยึด
ใช่จุดยึด
อ่า สำหรับปีนที่สูง
ไอ้พวกแบบนี้กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มอุปกรณ์โรยตัวแบบกู้ภัย ก็คือโรยตัวจากที่สูงลงมา
อ๋อ สำหรับใช้ในการกู้ภัยครับ
พวกนี้เป็นอุปกรณ์โรยตัว
อืมมันมีตัวล็อก
ถ้าอย่างนี้ ก็เรียกว่า Foot loop กลุ่มนี้เขาเรียก foot loop คือใช้ในการปีนเชือก
เท้า อ๋อ
สไลด์จับเชือกสไลด์ขึ้นเนี่ย จะเป็นอุปกรณ์ foot loop
มีที่วางเท้า
ใช้เท้าอย่างนี้ตัวนี้ก็จับเชือก
อ่าฮะ
แล้วตัวเราก็ล็อกกับเชือกก็ขึ้นไป
ย่อขึ้นไป ขยับขึ้นไปขยับขึ้นไป
สาวขึ้นสาวขึ้น
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเราเหมือนงานต้นไม้อ่ะ
อ่าฮะเหมือนปีนต้นหมาก <laughs>
อุปกรณ์ชุดนี้เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์ อันนี้เขาเรียกว่า A-safe
อ่า
A-safe ตัวนี้หมายถึงว่าเป็นอุปกรณ์ที่ อยู่กับเชือกที่สองฉะนั้นเวลาเราทำงานเนี่ย เส้นที่ทำงานตัวนี้เขาเรียกว่าลีด อุปกรณ์คู่กัน
ครับ
ตัวนี้ใช้สำหรับ โรยตัว
ลองแนวดิ่ง
แนวดิ่งแต่ตัวนี้ถ้าเกิดตัวนี้พลาดตัวนี้จะ
อ่า สอง
ดึงเราไว้
อ๋อนี่ตัวชีวิตไอ้ตัวนี้คือทำงาน
ล็อก ตัวนี้ ตัวนี้ทำงานตัวนี้คือชีวิต
อ่าต้องคู่กัน
ต้องใช้คู่กันเพราะว่าการทำงานในอุตสาหกรรมเนี่ยเราต้องเน้นในเรื่องความปลอดภัย
อืม อืม ครับ
ขั้นสูงไอ้พวกนี้เขาเรียกริบบิ้น
อืม อืม
ตัวเชื่อมต่อถ้าเกิดว่าเราไปมัดกับโครงสร้างเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดเอาความสะดวกต้องไม่ต้องมานับมัดเงื่อน เราตัวนี้ไป คล้องโครงสร้าง
เป็นซิปเลยเหรอเป็นในตัวลอกเหรอครับหรือเป็นแบบไหนฮะ
ครับฉะนั้น ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกริบบิ้นสำหรับคล้องอย่างเช่นเราจะ ไปทำจุดยึด
อ๋อ
เราจะทำจุดยึด
อ๋ออ๋อคิดภาพออกแล้ว
เราก็เอาตัวนี้เป็นตัวเชื่อมต่อ carabiner ตัวนี้ เป็นตัวเชื่อมต่อ อย่างนี้
อืมสำหรับจุดยึด
แล้วคราวนี้ในการใช้อุปกรณ์ทุกชนิดก็ต้องมาเชื่อมต่อกับตัวนี้
แปลว่า
พวกอุปกรณ์
อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยต้องมีการระบุการรับน้ำหนัก
รับนะครับ
ว่าแต่ละชนิดนี่รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
งั้นเวลาอุปกรณ์ทุกชนิดเนี่ยจะต้องมี
อืม
ริบบิ้นบอกว่า
ครับ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่
อืมเพื่อนๆไม่ใช่จะใช้เชือกอะไรก็ได้นะมันต้องมีการทดสอบมีการรับน้ำหนักนะครับมีการ วัดระดับคุณภาพของเชือกเนาะว่าจะรับได้เท่าไหร่ด้วยนะ
แล้วในกลุ่มอย่างนี้เขาเรียกว่าลอกเดี่ยว
อันนี้ใช้ทำอะไรครับ
ถ้าเราจะดึงคนจะช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยช่วยผ่อนแรง
อ๋อเป็นช่วงๆไป
ช่วยผ่อนแรง กลุ่มนี้เป็นอุปกรณ์เขาเรียกแกบ อุปกรณ์พวกนี้เขาเรียกแกบ ใช้ในการจับเชือก ทุกครั้งเวลาเราขึ้นเชือก เราก็จะใส่ เส้นนี้สมมติว่าเราจะขึ้นไปซ่อมหลอดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแขวนตัวเราอยู่
อืม อืม
เราก็ใช้ตัวนี้ ล็อกแล้วเอาตัวเองขึ้นไป ดังนั้นเราเวลาเราใส่เราต้องดูว่าลูกศรขึ้นหรือลูกศรลง ถ้าลูกศรขึ้นหมายถึงว่าเราขึ้นได้แต่ถ้าตราบใดก็แล้วแต่เราตก
อืม
เชือกจะหักตัวนี้จะล็อก
อืมก็ต้องอยู่
ตัวเราก็จะห้อย
skill ความรู้แล้วการสังเกตด้วยอุปกรณ์แต่ละอย่างนี่นะครับก็มีความเฉพาะตัวเนาะนี่ฮะลูกศรขึ้นที่ว่าเนี่ยมันจะล็อกขาขึ้นเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราล่วงปุ๊บเนี่ยลงได้นะครับอีกมุมนึงมันจะ
ได้ ถ้าหล่น ถ้ากระตุก
กระตุกปั๊บกระตุกยังไงครับ จะอยู่ได้เอาคล้ายๆเข็มขัดนิรภัยเหมือนกัน
มันก็จะล็อก
แต่ว่าเป็นการทำงานในที่สูงแนวดิ่ง
ตัวนี้เขาเรียก งานเชือก
งานเชือก
ใช้กับเชือกอุปกรณ์ใช้เชือก
ก็เป็นอุปกรณ์ safety อย่างหนึ่ง save ชีวิตอย่างหนึ่ง
พวกนี้ก็จะเป็นตระกูลเขาเรียกว่า
คล้ายๆเข็มขัดไป
fall arrester ก็คือป้องกันการตก
ถ้ากระตุกแรงๆปั๊บ
ถ้าตกปั๊บเปิดแรงกระตุกปุ๊บมันจะล็อกทันที
เหมือนเข็มขัดนิรภัยอีกแล้ว
เหมือน เข็มขัดนิรภัยในตระกูลเดียวกันนะ
ไอเดียเดียวกัน
เอาไปอย่างนี้ เราเดินไปทำงานเรื่อยๆได้ แต่ถ้า
มีแรง
กัดแรงเกิดแรงกระชากปุ๊บตัวนี้จะล็อกทันที
กระตุกปั๊บ จะอยู่
เป็นการยับยั้ง
นี่เพื่อนๆ พี่น้องบ้านเราทำงานเนาะก็ไม่ค่อยมีอุปกรณ์พวกนี้หรอกนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งพัฒนาบุคลากรเป็นแหล่งพัฒนาตนเองความรู้ในการทำงานในที่สูงเนาะปีนต้นมงต้นไม้ปีนเสาไฟ
เป็น
ปีนต้นหมากปีนต้นตาลนี่นะครับหรือทำงานในที่สูงเก็บผึ้งเก็บอะไรเนี่ยนะครับหรือจะไปฝึกใช้สำคัญเกี่ยวกับเรื่องการกู้ภัยนะครับแล้วก็องค์ความรู้เกี่ยวกับที่สูงเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็แนะนำติดต่อมานะครับเรียนรู้พัฒนาตนเองแล้วก็เพื่อใช้ในงานชีวิตประจำวันได้เนาะยิ่งนะครับเราเนี่ยมีความรู้เนาะแล้วก็มีรูปแบบการวางแผนการทำงานที่ดีเนี่ยความเสี่ยงต่ออันตรายที่เกิดจากที่สูงก็ยิ่งจะลดลงนะครับ
ล็อก Safety first
Safety first
ปลอดภัยไว้ก่อน
ครับ
และเชือกที่ใช้เนี่ย เราจะต้องใช้เชือกชีวิตคน คือการใช้เชือกในชีวิตคนเนี่ย ต้องรับน้ำหนักได้ไม่น้อยกว่า 15 kN คำว่า 15 kN ก็ 1 kN เท่ากับ 101.197 กิโลกรัม จากเส้นหนึ่งเนี่ย
15 kN
15 kN ก็คือ
1,500
1,500 กิโล
อย่างขึ้นไป
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการ
ตอนหนึ่งชีวิตคนเนี่ย
ต่อหนึ่งชีวิต
เชือกรับน้ำหนักได้เป็นตันเนี่ย
เชือกพวกนี้นะเป็นเชือกชีวิตคน
ครับ
ไม่ใช่
มีเชือกทำงาน
เอาไปทำอย่างอื่นห้ามเอาไปทำอย่างอื่นได้ นะเชือกพวกนี้เหมือนกัน
โอเคครับ
มีเชือกเล็กเชือกใหญ่
เดี๋ยวต้องมาแอบตัดไปผูกเปลที่บ้านครับน่าจะ save เปลขาดได้ดี เชือกไม่ขาดแต่เปลขาดครับ
เปขาดครับเชือกไม่ขาด
<laughs> อ๋อนี่นะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะวันนี้เนี่ยครับไอเดียของเราก็คือเราจะมาโรยตัวนะครับเนื่องจากว่าท่านเป็น safety เนาะวันนี้ฝนตกเนี่ยการโรยตัวก็ไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้นะครับวันหลังวันหน้านะครับท่านนายช่างผมจะมาบุกอีกนะครับ
ครับได้ครับ ได้ครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับพัฒนาความรู้เรื่องที่สูงการ กู้ภัยที่สูงการใช้งานหรือการทำงานในที่สูงเนี่ยนะครับมาติดต่อ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับวันหลังเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูอีกตามโอกาสตามวาระนะวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยัง